สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็ก LAK นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะขึ้นไปเยี่ยมน้องคนป่าที่อยู่กันสองพี่น้องนะครับ เป็นผู้หญิงทั้งคู่เลยนะทุกคน แล้ววันนี้ผมก็มาคนเดียวนะ เพราะว่าน้องต้นกล้าเนี่ยก็ไม่ได้มากับผมครับทุกคน ผมก็ให้น้องต้นกล้าเนี่ยอยู่บ้านนะ แล้วก็ผมก็จะลองไปดูเขานะว่าน้องเขาเนี่ยยังอยู่หรือเปล่านะทุกคน หรือว่าพ่อเขาเนี่ยพาขึ้นเขาไปแล้ว ผมก็จะลองไปดูนะ FC หลาย ๆ ท่านก็บอกนะครับว่าของเนี่ยหายไปไหนหมดนะทุกคน ผมก็บอกนะว่าเสือเนี่ยก็นำกลับบ้านไปด้วย แล้วก็พวกพี่แฝดพี่ใหญ่ก็นำกลับบ้านนะ เพราะว่าขโมยเนี่ยมันเยอะทุกคน เขาก็เลยแบบว่าเอากลับไปบ้างนะ แล้วก็เวลาขึ้นมาก็เอาขึ้นมาให้น้องเขานะทุกคน พวกเสื้อผ้าแล้วก็มาเปลี่ยนให้น้องเขานะ แล้วก็วันนี้ผมก็จะลงไปดูน้องเขาว่าเป็นยังไงมั่งนะทุกคนว่าอยู่ยังไงนะ โอเค ทุกคนพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ โอเคครับทุกคนผมก็ได้เดินเข้าไปใกล้น้ำตกร้างแล้วครับ ก็น่าใกล้ถึงที่น้องเขาเนี่ยพักนะทุกคน ก็วันนี้ผมก็มาคนเดียวนะ ไม่มีน้องต้นกล้ามาเนี่ยก็เหงาอยู่ครับทุกคน เพราะว่าไม่มีคนคอยซนใส่ผมนะ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะทุกคน เพราะว่าเหมือนเมื่อวานนะครับ แดงเนี่ยได้บอกว่าพ่อเขาเนี่ยมาหาด้วยนะ พวกของเนี่ยผมก็ไปถามพวกพี่ใหญ่แล้วนะว่าเขาก็นำกลับบ้านนะครับ ทุกคนเพราะว่าเขากลัวเนี่ยน้องเขาอยู่สองคนเนี่ย กลัวน้องเขาเนี่ยรักษาไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าโจรเนี่ยมันจะมาแย่งเอานะ ก็เลยต้องเอากลับไปครับทุกคน แล้วก็เวลาขึ้นมาก็เอามาให้น้องเขา แล้วก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้น้องเขาทุกคน วันนี้ก็บรรยากาศดีนะทุกคน นี่ก็เป็นช่วงบ่ายนะ บรรยากาศเนี่ยดีมาก ก็วันนี้ก็เสือกับแดงก็ไม่ได้ขึ้นมานะครับ ผมก็เลยขึ้นมาดู ว่าน้องคนนี้เป็นยังไงนะ พวกผมก็คอยขึ้นมาดูแลน้องเขาบ่อยๆนะทุกคน ครับไม่ปล่อยให้อยู่สองคนแบบว่าตามลำพังตลอดเวลานะก็แวะเวียนขึ้นมาผลัดกันทุกตลอดเวลาแล้วทุกคน ก็ขึ้นมาดูน้องเขานะครับว่าน้องเขาเนี่ยอยู่กันยังไงนะ ส่วนข้าวเนี่ยพ่อเขาเนี่ยก็น่าจะหุงมาให้เขากินนะทุกคน ก็มีข่าวดีนะครับพี่ชายเขาเนี่ยเจอที่พักใหม่แล้วนะทุกคนเสือได้บอกผมแล้วนะว่า พี่ชายเขาเนี่ยเจอที่พักใหม่แล้วนะพ่อเขาบอกมาแบบนี้ครับ ก็จะลอง ใกล้ถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวก็จะลงไปดูว่าเขาเนี่ยอยู่กันหรือเปล่า ไม่แน่ก็อาจจะเจอพี่ชายเขาด้วยนะทุกคน ผมก็ไม่ได้เจอพี่ชายเขาหลายวันแล้วแต่ เสือเนี่ยได้บอกมาว่าพี่ชายเขาเนี่ยเจอที่พักใหม่นะครับผมก็ดีใจมากเลยครับ ผมก็ได้ถึงน้ำตกแล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะเจอน้องเขาหรือเปล่านะ หรือพ่อเนี่ยเอ้ยมีคนก่อไฟนะทุกคน ผมว่าแดงเนี่ยน่าจะก่อไฟทิ้งไว้นะแล้วก็น่าจะกลับไปแล้วครับทุกคน เนี่ยน้องเขาอยู่นะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าอยู่กี่คน เนี่ยทุกคนมีคนก่อกองไฟนะ แล้วก็น้องเขาเนี่ยยังอยู่นะผมว่าแดงเนี่ยน่าจะมาทำกับข้าวให้น้องเขากินนะทุกคน โนเคเกิดแหละ เหลือเกอ เนเวเมอร์อ่ะ เนเวเมอร์
ต้อง
อ๋อเขาบอกว่าพี่สาวเขากับ พี่ชายเขานะทุกคนอยู่บนเขากับพ่อนะ อ๋อ ก็น่าทำไรกับพ่อเขานั้นที่ข้างบนอ่ะผมว่า เนี่ยทุกคน น้องวีวิลี อ๋อน้องก็กินข้าวเสร็จแล้วนะทุกคน ผมว่าน้องเขาเนี่ยกินข้าวเสร็จแล้ว นี่ครับ ก็ผมมาเนี่ย ผมก็เห็น มีคนก่อไฟทิ้งไว้นะ ผมว่าก็น่าจะเป็นแดงนะครับ กับเสือนะ ก็เราก็ผลัดกันหมุนเวียนมาดูแลน้องนะทุกคน เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นผู้หญิงนะ ก็พวกไฟชีตเสื่อเนี่ยอยู่ครบเลยนะ ก็พวกแดงเนี่ยก็น่าจะเอามาให้น้องเขานะทุกคน โหแล้วน้องเขาเนี่ยตัวเนี่ยมอมแมมมากเลยนะ อังลูเทอ่ะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะอาบน้ำให้น้องดีกว่าครับทุกคนเพราะว่า น้องเนี่ยตัวมอมแมมนะแล้วแบบเขาอยู่คนเดียวด้วย แต่พ่อเนี่ยผมว่าน่าอยู่บนเขานะทุกคนน่าทำไร่ครับ อ๋อ พ่อเนี่ยน่าอยู่บนเขานะ มีเสียงอะไรไม่รู้นะทุกคน น่าเป็นลิงนะ แถวเนี้ยสัตว์ป่าเยอะมากเลยนะทุกคน พวกลิง พวกหมูป่า พวกเก้งนะเยอะมาก พวกชะนีนะครับ อังลูเทอ่ะมา โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะอาบน้ำให้น้องตรงนี้ดีกว่าครับ ก็ ของที่ผมเอามาให้เมื่อวานเนี่ย ยังอยู่นะทุกคนนี่ นี่ครับ มีพวกสบู่ นี่ครับมีพวกสบู่และแปรงสีฟันนะครับ ทุกคนนี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะอาบน้ำให้น้องดีกว่า แล้วผมว่ากองไฟเนี่ย แดงก็น่าจะ มาทำให้น้องนะทุกคนแล้วก็แดงก็น่าจะกลับบ้านไปแล้วล่ะ เยอะลองมา อังดูเทะเลย แค่ทุกคนเดี๋ยวผมอาบน้ำให้น้องก่อนดีกว่าครับ ผมคิดว่าเขาอยู่กันสองคนนะแต่น้องคนเนี้ยอยู่คนเดียวนะทุกคน ก็อาบน้ำให้น้องเขาดีกว่า ครับ น้องเขาลงน้ำมาแล้วนะ นี่ผม นี่ มา เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะหยิบแปรงสีฟันให้น้องก่อนนะให้น้องเขาแปรงฟันครับทุกคน เนี่ยทุกคนเดี๋ยวน้องกันเนี่ยจะขึ้นไปเล่นน้ำข้างบนนะน้องเขาบอก เราก็จะคอยมาดูแลน้องนะทุกคน ให้น้องคนนี้แปรงฟันนะ ท้องเหรอ แล้วก็นี่นะครับที่ของที่ มีคนส่งมาให้ผมนะผมก็เอามาให้น้องนะทุกคน เนี่ยทุกคนผมก็จะแปรงฟันให้น้องนะให้น้องเนี่ยแปรงฟันน้องเนี่ยแปรงเป็นนะ เมื่อเสีย นะ ผมว่าน้องเนี่ยน่าจะเคยแปรงนะทุกคน พ่อเนี่ยน่าจะสอนนะทุกคนดูดิ ผมได้เห็นน้องก็เล่นน้ำเนี่ยผมก็อยากเล่นด้วยเลยนะ แล้วก็มีสบู่นะครับก็ จะให้น้องเนี่ยถูตัวนะทุกคน แปรงฟันครับ น้องยา น้องยา นะ อ่ะ มา นี่เลย เนี่ย ถอดได้ไหม ก็ผมก็มีเสื้อให้น้องอะนะทุกคนที่ผมเอามาให้เมื่อวานนะ ของเนี่ยมันครบเลยนะ น้องอันเนี้ยไม่เหมือนน้องต้นกล้าทุกคน น้องต้นกล้าเนี่ยผมก็ต้องคอยอาบน้ำให้เหมือนกันนะทุกคน ตอนอยู่บ้านผมช่วงแรกๆนะ เดี๋ยว มาที่อ่ะ นี่ ครับข้างหลัง ครับ เนี่ยทุกคนน้องเขาก็อาบน้ำใหญ่เลยนะผมว่าน้องเขาเนี่ยก็เหมือนน้องต้นกล้านะ ชอบเล่นน้ำครับทุกคน แล้วน้ำนี่เย็นมากเลยครับนี่ เนี่ยบรรยากาศรอบๆ ผมว่าอยู่ในเนี้ยบรรยากาศดีนะทุกคน ก็ไม่อยากให้น้องเขาเล่นน้ำนานนะครับเพราะว่ากลัวน้องเขาเนี่ยเป็นหวัดนะทุกคน แล้วผมก็ไม่ได้เอายาสระผมมาด้วยครับ น่าสระผมให้น้องนะ น้องอย่านะ นี่น้องชอบเล่นน้ำนะทุกคนดู นี่นะ บรรยากาศครับ บวงยา ฮะ บวงยา อืมอืมอืม บวงยา เดี๋ยว นี่ เนี่ยทุกคนน้องเขาอาบน้ำเสร็จแล้วนะ นี่นะ ครับ เอาตัวไหนฮะ เมอทุเมอเยอะ เดี๋ยวผมจะเลือกใส่เสื้อให้น้องผู้หญิงนะทุกคน อโย เนี่ย อโยอ่ะเมื่อ เมื่อตัวเสีย เมื่อตัวโย เฮ้ย ตัว อ๋อ งานเก่งก็มีเยอะนะทุกคน ไปเลย นี่นะครับทุกคนน้องคนนี้ก็ แต่งตัวเสร็จไปที่เรียบร้อยนะอาบน้ำกันเรียบร้อยแล้วครับ ดูครับ นี่ก็เป็นเสื้อผ้านะครับก็ยังมีหลายตัวนะเดี๋ยวผมก็จะพับเก็บให้น้องเขานะทุกคน ก็ให้พี่สาวด้วยครับแล้วก็ให้น้องสาวเขาใส่ด้วยเนี่ย นี่ก็เป็นผ้าขนหนูนะครับทุกคนนี่ ก็มีประมาณนี้นะผมก็จะ เวียนมาดูน้องเรื่อยๆนะทุกคนผมกับเสือแล้วก็ แดงนะก็จะเวียนมาดูน้องเรื่อยๆนะครับทุกคนนี่ ก็ผมเนี่ยก็จะเฝ้าน้องนะ จะเฝ้าน้องเรื่อยๆครับ แล้วก็จนกว่าเพื่อนแดงก็จะขึ้นมาอีกรอบครับทุกคน ก็น้องเนี่ยก็ได้กินข้าวและกินอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็เพื่อนแดงก็ได้ให้กินข้าวผมมานะเพราะว่ามีคนก่อกองไฟแบบ ไฟเนี่ยยังร้อนๆอยู่เลยนะทุกคนเนี่ย เนี่ยทุกคน ก็ จะ เก็บกางเกงให้น้องก่อนนะ แบบว่าน้องเนี่ยก็จะได้ใส่นะทุกคน แล้วก็กางเกงที่ก็น้องเนี่ยเพิ่งอาบน้ำไปนะผมก็จะไปซักให้น้องก่อนนะทุกคนเนี่ย ก็พับเลยครับพับไว้ให้น้องเขาเนี่ยได้นี่นะทุกคนน้องเนี่ยก็ได้เปลี่ยนชุดแล้วนะก็สวยขึ้นเลยนะทุกคนดูดิ นี่ครับโอ้โห ผมว่าน้องเนี่ยน่าชอบเสื้อผ้าตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวให้น้องเนี่ยใส่ไว้ใส่กับพี่สาวนะแล้วถ้าผมมีอีกผมก็จะเอาขึ้นมาด้วยนะทุกคน นี่ครับ เสื้อเป็นเสื้อผู้หญิงนะครับทุกคน ก็วันนี้ผมก็ขึ้นมาคนเดียวก็ไม่ได้มากับน้องต้นกล้าครับ เนี่ยสวย นี่ครับโห น่ารักขึ้นเยอะเลยครับ ก็ เนื้อตัวก็ไม่มอมแมมละเพราะอาบน้ำอะไรเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็ต้องไปเอา ที่ยาสีฟันแล้วก็ สบู่นะ นี่ครับโอ้โห เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะพับผ้าเก็บให้น้องก่อนนะทุกคนเพราะว่า ใส่ถุงให้เขาเป็นเรียบร้อยนะ โอเคครับแต่ผมขอพับผ้าก่อนนะทุกคน เสื้อเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะทุกคน น้องเนี่ยช่วยผมพับผ้าด้วยนะ น้องเนี่ยมีน้ำใจมากเลยนะทุกคนดูดิ ช่วยผมพับผ้าด้วยอ่ะ ก็อันนี้นะเป็นผ้าพันคอนะแบบถ้าเป็นช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวนะทุกคน ก็ใช้ได้ครับ ก็ถ้าผมมารอบหน้าผมก็จะเอาของมาให้เขาอีกนะแล้วก็ พาน้องต้นกล้ามาด้วยครับแต่วันนี้น้องต้นกล้าไม่ได้มาทุกคน นี่ก็จะมีเสื้อของพี่สาวด้วยนะ ขอบคุณครับ น้องเนี่ยน่ารักมากเลยครับ นี่ครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน นี่ครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ย จะไปซักเสื้อผ้าให้น้องก่อนนะก็ไม่มีแฟบนะทุกคนเบอร์ผมเนี่ยใช้สบู่ซักนะแล้วก็ หาที่ตากแถวๆนี้นะ นี่ครับทุกคนไม่มีแฟบนะผมก็จะใช้สบู่แบบนี้นะทุกคน ก็ถูมือนี่แหละครับ เอาสบู่เนี่ยถูลงไปนะ แล้วก็มันจะเป็นฟองนะทุกคนมันก็ยังมีความหอมนะ เนี่ย ก็จะซักเสื้อให้น้องเขาเลย เพราะว่าน้องคนนี้จะได้ เหมือนน้องคนนี้จะไม่มีพวกแฟบนะทุกคนแล้วก็ เดี๋ยวผมเนี่ยคราวหน้าผมก็จะเอา แฟบเนี่ยมาให้น้องเขานะ เราจะสอนน้องให้ ซักเสื้อผ้าไปเรื่อยๆนะเมื่อ ซักแบบนี้นะเมื่อถึงเหรอ เนี่ยทุกคนมันก็จะมีฟองครับผมก็จะสอนน้อง เดี๋ยวเสื้อเนี่ยผมจะลองให้น้องมาซักดูนะ ว่าน้องเนี่ยจะทำได้หรือเปล่านะทุกคน กางเกงเนี่ยครับเดี๋ยวลองให้น้องเนี่ยซักกางเกงนะเพราะเสื้อเนี่ยตัวมันใหญ่เกินนะทุกคน น้องเนี่ยนะถือไม่ไหวนะ น้องเขาก็ยืนมองผมอยู่นะทุกคน นี่นะ หอมมากเลยครับสบู่ก็ดีครับผม เนี่ยกางเกงนะผมก็จะให้น้องเนี่ยลองซักดูนะ เวลาน้องเนี่ยอยู่คนเดียวน้องจะได้ซักได้นะทุกคน น้องเขาก็มองผมใหญ่นะ เดี๋ยวผมก็จะหาที่ตากเสื้อผ้าให้น้องแถวๆนี้แหละครับ นี่ผมว่าตากตรงนี้ก็น่าได้นะ นี่ครับข้างบนนี้ครับตัวเนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยไปสอนน้องซักผ้าก่อนดีกว่าครับ นี่ครับผมก็จะให้น้องเนี่ยลองซักผ้าดูนะ พอเมื่อกี้ผมเนี่ยลองซักให้น้องดูนะทุกคนน้องก็ดูผมใหญ่เลยนะ เมื่อ เม สยาเดเทยมาสยาเดเทย นี่ครับ น้องเนี่ยก็เรียนรู้แป๊บเดียวก็ทำเป็นแล้วนะ บายว่ะบาย บาย ทุกคนผมกับน้องเนี่ยก็ซักผ้าเสร็จแล้วนะ เนี่ยผมก็จะตากไว้ตรงนี้เลยนะทุกคนนี่ ก็ ผมเนี่ยก็จะเฝ้าน้องนะทุกคนเนี่ย จนกว่า จะมีคนมาเปลี่ยนนะเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นผู้หญิงนะอยู่คนเดียวนะทุกคน โอเคครับผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะทุกคนเพื่อมาดูแลน้องเรื่อยๆนะ โอเคครับ เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ